สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายมาเฮ็ดคั่วไก่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิแม่นไก่บ้าน อันนี้ไก่เหนียวเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ตะไคร้ อันปลูกอยู่ในกระถางเอาใบมาใส่จ้าพี่น้อง ยายก็สิใส่เครื่องตำ ตำหยาบๆเลยจ้าเครื่องนี่พี่น้อง ตะไคร้ใบมะกรูด เนี่ยค่ะ ตำบ่ให้ละเอียดเนาะจ้าพี่น้อง มันบ่มีอันตำใส่หอมแดง ใส่พริกแห้งอะจ้าพี่น้อง คั่วไก่ค่ะ คั่วไก่พี่น้อง คั่วไก่เหนียว กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด ตำใส่กันเนี่ยจ้าพี่น้อง ยายก็ใส่ผงปรุงรสแล้วนะจ้า ผงนัวผงหยัง ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเอาน้ำล้างครกลงเนาะค่ะพี่น้อง คั่วไก่พี่น้อง คั่วไก่เป็นโตหนึ่งเลยจ้าพี่น้องนี่ ไก่เหนียวโตหนึ่งเลยจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งนะจ้าพี่น้อง น้ำปลาร้าจ้า คล้ายๆตุ๋นหม้อละจ้า เพิ่นตุ๋นซะไปพี่น้อง ไก่เป็นโตแล้วค่ะ มันเหนียวพี่น้อง ตุ๋นไว้สิโดนๆจักหน่อยเนาะจ้า ขาดจ้ะผักอีตู่ล่ะพี่น้อง ชิมอยู่เนาะ เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่ แซ่บอยู่ ตุ๋นไว้จักหน่อยเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้ำเพิ่นแห้งลงจักหน่อยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตุ๋นไก่หรือว่าคั่วไก่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ไก่เหนียวจ้า ไก่เหนียว กินข้าวแซ่บๆนำกันจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันจ้า ข้าวเหนียวเด้อค่ะ มื้อนี้ข้าวเหนียวพี่น้อง มาจ้ะ มากินข้าวนำกันจ้า คั่วไก่หรือว่าตุ๋นไก่นี่ล่ะจ้า ไก่เหนียวพี่น้อง มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวจ้า คั่วไก่ตุ๋นไก่พี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า มาค่ะ มา ได้เวลาพอดีพี่น้องกำลังหิว มาค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า ตุ๋นไก่ ตุ๋นไก่พี่น้อง ตุ๋นไก่ คั่วไก่ นึ่งข้าวเหนียวจ้า ส่ำนี้ก็แล้วเนาะจ้าพี่น้อง มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอเวลากินก่อนจ้าพี่น้อง แซ่บๆ จ้า